สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกัน ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลแล้วค่ะผู้ที่เกิดวันที่ 18 ตุลาถึง 16 พฤศจิกา มาดูกันนะคะว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลในช่วงเดือนเมษายนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับชาวราศีตุลบ้าง ดังนั้นมาดามขออนุญาตชาวราศีตุลทุกท่านขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลในช่วงเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2568 นี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับชาวราศีตุลมาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่3สำรับนะคะในการพยากรณ์ศาสตร์แรกคือศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะนะคะศาสตร์ที่2คือศาสตร์ไพ่ออราเคิลไพ่ ทำดีสมหวังศาสตร์ที่3คือศาสตร์ไพ่ยิปซี เราจะมาดูนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลกันบ้างเราจะใช้ศาสตร์แรกก่อนนะคะศาสตร์แรกได้ไพ่ใบที่27ได้ราศีธนูและก็ราศีกุม ราศีธนูธนูธาตุไฟนะคะกุมธาตุลม ไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่ดีอยู่นะเกี่ยวกับเรื่องการงานสำหรับชาวราศีตุลเขาบอกว่าชาวราศีตุลการงานของคุณน่ะจะบรรลุเป้าหมายได้เพียงแต่ว่าคุณอย่าอยู่กับที่นะต้องมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่บ่อยๆออกไปสู่สังคมไปพบปะเจอออกเจอสังคมมากๆยิ่งดีหรือมีเกณฑ์เดินทางค่อนข้างบ่อยมากในช่วงของเดือนเมษายน เดินทางในที่นี้ก็อาจจะเดินทางไปติดต่องานด้วยแล้วมันก็มีวันหยุดยาวด้วยก็อาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดบางคนก็ต่างจังหวัดบางคนก็ต่างประเทศได้นะคะในช่วงของเดือนเมษายนถ้าเรามาพูดถึงเรื่องการงานการงานจัดว่าตรงตามเป้าหมายได้นะสำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลงานที่เกี่ยวกับการใช้คำพูดคำจาการติดต่อเจรจาสื่อสารต่างๆจัดว่าดีเขาบอกว่าเป็นช่วงที่มีเสน่ห์มีเสน่ห์กับทุกเพศทุกวัยดังนั้นควรใช้เสน่ห์ให้เกิดประโยชน์แต่อย่าอยู่กับที่นะถ้าอยู่กับที่ทำงานอยู่กับที่ work from home ไม่ค่อยโอเคสำหรับคนที่ทำงานและมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่ตลอดเวลาการใช้คำพูดคำจาในการติดต่อเจรจาสื่อสารอย่างเช่นเป็นเซลล์เป็นไกด์เป็นล่ามเป็นมัคคุเทศก์ทำทัวร์นะคะหรือมีบริษัททัวร์หรือเป็นหมอนะคะให้เป็นหมอเป็นที่ปรึกษาเป็นนักจิตวิทยา เป็นครูบาอาจารย์ เป็นนักพยากรณ์ได้หมดเลยใครที่ทำงานอีเวนต์งานฟรีแลนซ์ต่างๆจัดว่าดีแต่ถ้าทำงานนั่งอยู่กับที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักมันไม่ก้าวหน้าคือมันก็ได้เท่าที่คุณเป็นอยู่มันจะไม่ก้าวหน้าไปมากกว่านั้นแต่ว่างานจะดีได้คือต้องไม่อยู่กับที่ถึงจะดีนะคะ ตำแหน่งต่อมา ไพ่ใบต่อมานะคะได้ไพ่ใบที่18สำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลไพ่ใบที่18ได้ราศี พิจิกแล้วก็ราศีตุล ราศีพิจิกน้ำกับ ไพ่ใบนี้จะเป็นน้ำกับลมนะคะน้ำกับลมแต่ว่าไพ่ใบนี้เป็น ไพ่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเพราะว่าคุณจะเจออุปสรรคติดขัดในการทำงานนะสำหรับชาวราศีตุลมันเหมือนเจอเจ้ากรรมนายเวรต้องบอกแบบนี้เลยในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ยชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลเนี่ยเหมือนคุณเจอเจ้ากรรมนายเวรงานจะกำลังไปได้ดีงานกำลังจะไปได้สวยมันก็จะสะดุดติดขัดเกิดขึ้นจากการที่เรียกว่ามีคนคอยขัดแข้งขัดขามีคนคอยกลั่นแกล้งเรา มีศัตรูคู่แข่งนะคะอาจที่จะไปใส่ร้ายป้ายสีโจมตีเราอยู่ข้างหลังก็ได้ดังนั้นสิ่งที่สำคัญสำหรับ ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคุณจะทำอะไรก็ตามต้องทำแบบตรงไปตรงมาเสมอต้นเสมอปลายแล้วคนที่โจมตีคุณจะทำอะไรคุณไม่ได้แต่ถ้าคุณเป็นไปตามในที่เขาบอกเนี่ยเขาจะโจมตีคุณกดคุณต่ำลงดินไปได้เลยทีเดียวแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ทำอะไร 1ตกลงกันตามสเปคไหนตรงตามสเปคนั้น2ตกลงกันเวลาไหนตรงตามเวลานั้นคุณไม่มีอะไรตุกติกไม่มีอะไรหมกเม็ดเกิดขึ้น รับรองได้เลยว่าศัตรูคู่แข่งหรือที่จะคิดร้ายที่จะโจมตีคุณทำได้แค่เพียงทำให้คุณรู้สึกอึดอัดรำคาญใจเท่านั้นเองว่าจะกลั่นแกล้งกันไปถึงไหนแต่ว่าถึงกลั่นแกล้งไปก็ทำอะไรไม่ได้แต่บางครั้งบางทีเราก็อาจจะมีการวิตกกังวลมีการกลัวอยู่บ้างกลัวการผิดพลาดกลัวทำแล้วไม่ดีอาจจะมีการถูกตำหนิติเตียนจากลูกค้าจากเจ้านายจากหัวหน้างานเกิดขึ้นเพราะการถูกใส่ร้ายป้ายสีได้ด้วยมันก็เลยจะทำให้เราเกิดการที่เรียกว่าขาดความมั่นใจในตัวเองเกิดขึ้นนะในช่วงของเดือนเมษายนดังนั้นนะอาจจะคุณจะทำอะไรก็ตาม ควรต้องมีที่ปรึกษาแล้วก็ควรจะต้องดูคนที่ปรึกษาที่1ต้องไว้วางใจได้2ต้องเก่งจริงต้องมีเป็นคนที่ตัดสินใจได้เด็ดขาดเฉียบขาดหลักแหลม อันเนี้ยจะช่วยทำให้พยุงให้คุณเนี่ยข้ามผ่านจุดวิกฤตตรงนี้ไปได้มาดูไพ่ใบสุดท้ายสำหรับนี้จะบอกว่าอะไรได้ไพ่ใบที่71ได้ราศีมิถุนแล้วก็ราศีธนู <coughs> ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีนะคะเป็นไพ่ดีในที่นี้เขาบอกว่า เราต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเราต้องรู้จักตีสองหน้าให้เป็นต่อให้เรารู้ทั้งรู้ว่าใครที่กำลังโจมตีเราทำร้ายเราใส่ร้ายป้ายสีเราเราแกล้งโง่ใส่แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไป ประจีประจ๋อ อะไรด้วยแค่เพียงว่าเราไม่ไป ก็ไม่ไปสร้างปัญหากับเขาไม่ไปเพิ่มปัญหาให้กับตัวเองพูดคุยได้ด้วย ถ้าสมมุติว่าอยู่ในกลุ่มที่เรากำลังไปพูดไปคุยด้วยเราก็ไม่ควรเว้นเขาไว้เราต้องพูดคุยด้วยให้หมดทุกคนเพื่อที่จะได้เวลาที่เขาจะคิดกลั่นแกล้งเราเขาจะทำอะไรได้ไม่เต็มที่เขาอาจจะมองว่าเราโง่เขาอาจจะมองว่าเรา ไม่รู้เลยเหรอว่าเขาแกล้งเราหรือไม่รู้เลยเหรอว่าเขาเกลียดเราถ้าว่านานวันไปเขาอาจที่จะเปลี่ยนใจก็ได้นะคะในที่นี้ก็บอกว่าทำอะไรก็ตามทำให้เสมอต้นเสมอปลายทำทุกอย่างต้องมีเป้าหมายหมั่นศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่ทำให้รอบคอบสิ่งที่สำคัญต้องมีเติมความทันสมัยเข้าไปด้วยเพื่อให้มันฉีกแปลกแตกต่างแหวกแนวไม่เหมือนคนอื่นคุณอาจจะทำอะไรมันอาจจะยืดเยื้อกว่าคนอื่นสักนิดนึงอาจจะทำอะไรสำเร็จล่าช้ากว่าคนอื่นสักนิดนึงแต่มันสำเร็จแน่นอนเพราะคุณจะต้องรอบคอบมากที่สุดในการทำเพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาหรือไม่มีการถูกกลั่นแกล้งได้และที่สำคัญเวลาที่คิดอะไรได้หรือกำลังคิดจะทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่าโอ๊ยดีใจจังเลยเราคิดได้ยังไงเนี่ยมันเป็นความคิดที่คนอื่นยังไม่ได้คิดแบบเราเลยห้ามพูดห้ามบอกใครทั้งสิ้น ให้เก็บไว้เป็นความลับจนกว่าสิ่งนั้นคุณจะทำจนบรรลุเป้าหมายจนสำเร็จจนตีแผ่ให้คนรู้พร้อมๆกันหรือบางอย่างต้องจดลิขสิทธิ์คุณต้องจดลิขสิทธิ์ก่อนไม่ใช่กำลังจะลงมือทำแล้วคิดได้ว่าเอ้ยเดี๋ยวจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วไปพูดให้คนอื่นฟังเหมือนให้เขาชื่นชมว่าเอ้ยเราเก่งอ่ะเรามีความสามารถอ่ะเพราะคุณเป็นคนที่มีนิสัยชอบชื่นชมคนอื่นแต่คุณก็คาดหวังไงอยากให้คนอื่นชื่นชมเราแต่เขาจะแย่งซีนคุณนะเขาจะขโมยผลงานของคุณเอาไปทำเองแล้วกลายเป็นว่าคุณหนึ่งคุณถูกแย่งซีนไปละ สองถ้าเกิดงานนี้มันต้องจดลิขสิทธิ์เขาไปจดลิขสิทธิ์ก่อนคุณสมองเรานะแต่กลายเป็นลิขสิทธิ์ของเขา เพราะฉะนั้นทำอะไรมีอะไรที่มันไม่เหมือนชาวบ้านเขามีอะไรที่มันคิดฉีกแปลกออกไปทันสมัยกว่าชาวบ้านเขาเอาเทคโนโลยีต่างๆมาผสมผสานให้เป็นงานของคุณขึ้นมา ต้องเก็บเงียบไว้ก่อนไปจดลิขสิทธิ์ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเอาออกมาตีแผ่แล้วจะได้ไม่มีคนมากลั่นแกล้งหรือมาแย่งซีนคุณได้แล้วทุกอย่างจะประสบความสำเร็จแล้วก็จะการงานของคุณก็จะดีขึ้นนะคะมาดูไพ่ออราเคิลจะขยายความว่าไงไพ่ออราเคิลได้โอ้โหตาสับปะรดกันเลยทีเดียวนะคะหูตากว้างไกลเขาบอกว่า คุณเป็นคนเก่งโดยเฉพาะถ้าคุณเป็นผู้หญิง ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลถ้าเป็นผู้หญิงนะเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงที่เก่งมีไหวพริบปฏิภาณมีความเฉลียวฉลาดหูตาสับปะรดกันเลยทีเดียวเขาเรียกว่ารอบรู้นะคะแต่ถ้าเป็นผู้ชายจะมีผู้หญิงคอยออกหน้าแทนให้แล้วจะเป็นผู้หญิงที่เขาเก่ง เป็นคนผู้หญิงที่ฉลาด มองการไกล แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า สามารถอ่านคนออกได้นะคะดังนั้นน่ะ ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลถ้าคุณเป็นผู้หญิงเขาเรียกว่าอ่านเกมได้ขาด จะทำอะไรก็ตามใครที่จะมาคิดร้ายหรือใครที่จะมาแย่งซีนเราแย่งผลงานเราจะทำไม่ได้เพราะเราไม่ได้ปล่อยหมดดังนั้นน่ะมันก็จะเป็นการที่เรียกว่า อาจจะถูกกระทำ อาจจะถูกหักหลังมาแล้วมันจึงทำให้เรามีความหวาดระแวงมากยิ่งขึ้นแล้วเราก็จะมีการป้องกันตัวเองได้มากยิ่งขึ้นทีนี้มาดูไพ่ใบต่อมาไพ่ออราเคิลจะบอกอะไรเขาบอกว่าถ้าเรารู้จักเอาหูไปนา ถ้าเรารู้จัก ทำตัวให้หูตาเป็นสับปะรดคือต้องรู้ทุกด้านต้องรู้ทุกอย่างต้องรู้ทุกสิ่งเงินจะไปไหนเสียการเงินดีเลยทีเดียวนะคะในช่วงของเดือนเมษายนนี้ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลเขาบอกว่าเงินอยู่ตรงหน้าเนี่ยเงินลอยอยู่ตรงหน้าคุณเนี่ยอยู่ที่คุณจะไขว่คว้าได้มากหรือได้น้อยมันอยู่ที่ความสามารถของตัวคุณเองเพราะฉะนั้นนะคุณจะต้องรอบรู้หลายๆอย่างหลายๆด้าน ตาที่เยอะแยะแบบนี้คือคุณต้องรอบรู้ทุกด้านรอบรู้ทุกอย่างไม่ใช่รู้แค่เพียงอย่างนี้อย่างเดียวมันก็จะทำได้แค่เงินแค่จำนวนนี้ได้ในสิ่งที่คุณรู้แต่ถ้าคุณรอบรู้หลายด้านคุณจะมีรายได้เข้ามาหลายทิศหลายทางเลยทีเดียวไพ่ใบสุดท้ายสำหรับไพ่ออราเคิล ได้เด็กที่ดูนั่งซึมๆเศร้าๆอยู่กับแมวตัวหนึ่งแมวเป็นสัญลักษณ์ของการที่ชอบถูกเอาอกเอาใจในช่วงของเดือน เมษายนต้องบอกว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลคุณเป็นคนดื้อรั้นเพราะแมวจะมีนิสัยดื้อรั้นเวลาเราห้ามเนี่ยมันจะไปเวลาเราดันตูดมันจะอยู่ดังนั้นเนี่ย เป็นช่วงของการดื้อรั้นเพราะฉะนั้นความดื้อรั้นของคุณอาจจะส่งผลทำให้คุณน่ะ เสียหายได้การที่นั่งอยู่ซึมๆเศร้าๆอยู่คนเดียวเหงาๆอยู่คนเดียวเพราะอะไร บางสิ่งบางอย่าง มันจะสอดคล้องกับไพ่โคโคโรโนะที่บอกว่าเราต้องหัดตีสองหน้าให้เป็น เราอย่าไปดื้อรั้นว่าเอ้ยฉันจะตะแบงเรื่องอะไรตาต่อตาฟันต่อฟันบางครั้งบางทีผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมองว่าอ้าวงั้นคุณก็เป็นอย่างที่เขาบอกจริงๆอะสิแต่ถ้าเราทำตัวเหมือนไม่รู้ไม่ชี้แกล้งโง่ ผู้ใหญ่ที่ก็กำลังมองเราอยู่หรือแม้คนที่เขากำลังใส่ร้ายป้ายสีเราแต่เขา มีอำนาจวาสนาบารมีเหนือเราเป็นผู้ใหญ่กว่าเราแต่เขาก็ รับข่าวสารมาจากคนอื่นอีกทีนึงเนี่ยเขาก็เลยฟันธงว่าเราไม่ดีไปแล้วแต่เขาก็ไม่ได้ฟันธง 100% กำลังดูเราอยู่ แต่ถ้าเราเป็นตามนั้นเขาก็จะคิดว่าเราเป็นจริงในที่สุดเราจะไม่เหลือใครเราจะต้องมานั่งทุกข์นั่งเครียดเองคนเดียวนะคะเพราะฉะนั้นนะต้องรู้จักตีสองหน้าให้เป็น อะไรที่ไม่ชอบก็ต้องทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ซะ อะไรที่รักก็แสดงให้รู้ไปเลยว่าเออฉันรักฉันชอบนะเพราะคุณดีกับฉันเขาจะได้รู้เลยว่าอ่ะเรารู้ซึ้งถึงน้ำใจที่เขามีให้เรา ส่วนเรื่องการเงินนะคะการเงินค่อนข้างที่จะดีนะแต่ว่า ไพ่ที่ได้รับเงินเนี่ย การเงินที่มามันได้ง่ายเหมือนรู้สึกว่าเราได้ง่ายจากความเก่งจากความฉลาดของเราก็ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายที่เราอาจจะดื้อรั้นไม่ฟังใครในเรื่องการเงินจนทำให้ตัวเราอาจที่จะ ได้เงินมาแล้วเก็บไม่อยู่ก็ได้หรือบางคนมีเงินตั้งเยอะแยะแต่ทำไมบางคนเนี่ยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งตั้งกี่ล้านต่อกี่ล้านนะแล้วทำไมกลายเป็นก็กลับมาเป็นยาจกเหมือนเดิมเพราะไม่รู้จักเก็บไม่รู้จักใช้ ไม่รู้จักซื้อในสิ่งที่จำเป็นก่อนถ้าเป็นมาดามถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไม่ว่าจะกี่ล้านกี่ใบก็ตามเอาง่ายๆแค่ใบเดียว6 ล้านอันดับแรกมาดามซื้อบ้านเลย ต่อมาซื้อรถเลยเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางเหลือเท่าไหร่ค่อยใช้ มันจะซื้อบ้านซื้อรถไปก็แทบ จะไม่เหลือแล้วเหลือนิดๆหน่อยๆก็เพราะเราซื้อบ้านเสร็จเราก็ต้องซื้อของแต่งเข้าบ้านไหม แล้วก็เก็บเงินเอาไว้กินไว้ใช้เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเรียกว่าทีนี้เราทำงานด้วยความสบายใจแล้วบ้านก็ไม่ต้องเช่า รถก็ไม่ต้องผ่อนสามารถติดต่อธุรกิจทำนู่นทำนี่ได้ส่วนเงินที่เหลือจะให้ญาติพี่น้องคนละหมื่นสองหมื่นก็ได้บางคนจะมาพูดโอ้ยถูกตั้งเยอะแยะแค่นี้ก็เรื่องของเราเวลาที่เราไม่ถูกอ่ะแล้วเวลาที่เราเสียเงินล่ะเขามาช่วยเหลือเราหรือเปล่าเพราะฉะนั้นต้องรู้จักใช้เงินนะถ้าไม่รู้จักใช้เงิน มันจะกลายเป็นว่าเนี่ยเหมือนมีเงินมาอันนี้จะมองว่าเงินลอยอยู่เต็มหน้าหรือจะคิดว่าคุณไม่เห็นคุณค่าของเงินได้เงินมาแล้วเอามาโปรยเล่นก็ได้ เพราะฉะนั้นพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นต้องมานั่งทุกข์นั่งเครียดด้วยตัวคุณเองเพราะความดื้อรั้นของตัวคุณเพราะคุณมีนิสัยเหมือนเด็ก ดื้อรั้นไม่ฟังใครเอาแต่ใจตัวเอง ไพ่ยิปซีจะบอกอะไรต่อไพ่ยิปซีจะบอกผู้ที่เกิด ราศีตุลหรือลัคนาตุลเป็นช่วงได้ไพ่เดอะมูนนะเป็นช่วงที่ขาดความมั่นใจในตัวเองเหมือนเรามีอะไรผิดพลาดในชีวิตไม่ว่าจะผิดพลาดในการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องงานไม่ว่าจะผิดพลาดการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องการใช้เงินหรือการตัดสินใจผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องความรักก็ได้นะเพราะฉะนั้นนะความรักเขาบอกว่า คุณจะเจอคนเจ้าชู้ ดังนั้นถ้าต้องบอกก่อนว่าถ้าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณจะเจอคู่ครองที่เจ้าชู้แต่ว่าคุณสามารถรู้ได้เพราะคุณจะมีสายสืบจะมีคนนั้นคนนู้นคนนี้มาคอยส่งข่าวให้คุณรู้แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย ก็ต้องบอกเลยว่าให้คุณเจ้าชู้ยังไงก็ตามคู่ครองคุณจับได้แน่นอนเพราะฉะนั้นการผิดพลาดในความรักจึงทำให้คุณไม่กล้าตัดสินใจเกิดความหวาดระแวงเกิดความทุกข์เกิดความวิตกกังวลจนทำให้คุณกลายเป็นซึมเศร้าได้หรือขาดความเชื่อมั่นตัวเองไปเลยทีเดียวนะคะไพ่ใบต่อมา ได้ไพ่ The Fool The Fool เขาบอกถึงการที่เรียกว่ามีโอกาสที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆแบบท้าทายความสามารถแต่มันยังขาดความมั่นใจไม่กล้าทำกลัวการผิดพลาดเพราะมันเป็นการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่ยังไม่ถนัดเท่าไหร่นักหรืออาจจะไม่ถนัดเลยก็ได้ถ้าเป็นเมื่อก่อนก่อนหน้านี้คุณอาจจะลงมือทำไปเลยว่า ล้มล้มแล้วก็ลุกขึ้นใหม่ได้แต่ในช่วงของเดือนเมษายนเนี้ย อาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าการเงินยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก มันอาจจะมีเกณฑ์ของการสะดุดติดขัดเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นการที่จะทำอะไรที่แบบลงทุนแบบเสี่ยงๆเนี่ยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้คุณเริ่มจากเล็กๆนะไปหาใหญ่ ถ้าคุณทำอะไรที่มันเกี่ยวกับต้องสต็อกสินค้า ให้ทำเป็น pre-order อย่าสต็อกสินค้า เมื่องั้นมันมีโอกาสที่จะพังมีโอกาสที่จะเสียหายได้ แต่ถ้าเป็นงานอย่างอื่นอย่างเช่นงานฟรีแลนซ์อย่างอื่นน่ะเป็นการท้าทายความสามารถก็ให้เราลองทำไม่ต้องอย่าเพิ่งรับมาเยอะอย่าเพิ่งอย่างสมมติว่ามันเป็นงานฟรีแลนซ์อะถ้า10วันนะจะต้องมีค่ามัดจำเท่านั้นเท่านู้นเท่านี้แต่เราเอาสักแค่3วันลองดูก่อนไม่รู้เลยตรงนี้มันจะดีเปล่า ลองดูแค่3วันไม่ดีเราก็เสียหายแค่เงิน3วันตรงนั้นมันก็จะเป็นการทดลองแต่ถ้าดีเราก็ขอต่อสัญญาหรือไม่ถ้าดีก็จะแปลว่าคนที่ เป็น organize คนนี้เก่งงานต่อไปเราก็อาจจะรับของเขาเต็มที่เลยก็ได้เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามเป็นช่วงจังหวะของการที่ต้องทดลองทำเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ถึงจะดีเมื่อเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่แล้วจะเป็นยังไงนะคะ ได้ไพ่โอ้ ราชินีเหรียญเขาบอกว่า ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลถ้าเป็นผู้หญิงบอกได้เลยว่า ช่วงปลายปลายเดือนเมษาหลังวันที่20ไปแล้วเนี่ยโครงการอะไรที่คุณยังไม่เคยทำน่ะแล้วคุณลงมือทำมันจะประสบความสำเร็จช่วงปลายปลายเดือน จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำจะได้เงินก้อนโตหรืออาจช่วงปลายเดือนคุณมีเกณฑ์มีโชคลาภโชคลาภช่วงปลายเดือนเมษานะมันก็จะต้องเป็น1พฤษภาไม่ออกสิ2พฤษภานะคะมันก็มีเกณฑ์มีโชคลาภได้ ก็ต้องซื้อตอนเดือนเมษานะไม่ใช่รอไปซื้อ1พฤษภาจะไม่ถูกนะคะถ้าเป็นลอตเตอรี่นะ ทีนี้ สำหรับ ผู้ที่เกิดราศี ตุลหรือลัคนาตุลในช่วงของเดือนเมษายนถ้ามาดูเรื่องการเงินเขาบอกการเงินจะมาเริ่มดีตอนปลายเดือนต้นเดือนถึงกลางเดือน กระท่อนกระแท่น ลุ่มลุ่มดอนดอนตลอดนะคะส่วนเรื่องความรักความรักสำหรับคนโสดความรักสำหรับคนโสดมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาแต่เป็นการทดลองคบ นะคะทดลองคบทดลองพูดคุยกันดูก่อนถ้าคุยกันแล้วคบกันแล้วแล้วคุยกันไปในทิศทางเดียวกันสามารถเข้ากันได้ก็มีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์กันแต่ถ้าเข้ากันไม่ได้ก็แยกย้ายต่างคนต่างไป ส่วนสำหรับความรักสำหรับคนมีคู่อย่างที่มาดามพูดไปแล้วเมื่อกี้นี้ในตอนต้นว่าระมัดระวังนะใครที่เจ้าชู้นะ คู่ครองมีโอกาสจับได้ส่วนถ้าคุณเป็นผู้หญิงเขาบอกว่าไม่ว่าคู่ครองของคุณน่ะ จะพลิกแพลงเก่งแค่ไหนก็ตามคุณสามารถที่จะรู้ทันหมดทุกอย่างและสามารถที่จะจับได้ทุกเรื่องด้วยว่าเขาอะ ไปแอบทำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดว่า ใครที่เป็นแฟนราศีตุลหรือลัคนาตุลก็ต้องระมัดระวังว่าแฟนคุณจ้องจับผิดได้เก่งแต่ถ้าคุณเป็นชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลเองแล้วคุณเป็นผู้ชาย แฟนคุณก็ช่องจับผิดเก่งนะแล้วก็สามารถ หาความจริงได้เจอด้วยเพราะฉะนั้นอย่าออกนอกลู่นอกทางมันเป็นการผิดศีลข้อ3ถ้ามามองถึงเรื่องสุขภาพมาดามมองว่าให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคที่มัน รักษาไม่หายโรคที่หมอหาสาเหตุไม่เจออาจจะเป็นโรคเวรโรคกรรมหรือมาจากเจ้ากรรมนายเวร ให้ไหว้พระราหูนะไหว้พระราหูขอแล้วก็ไปไหว้ อะไรนะ อะไรอะปู่ชีวกไปไหว้ปู่ชีวกนะคะขอเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเสริมอีกนิดนึงให้ไหว้เจ้าแม่กวนอิมด้วย ไหว้ขอเสริมเรื่องสุขภาพไปไหว้ถ้าอยู่กรุงเทพนะ ให้ไปไหว้ที่ตรง โรงพยาบาลเทียนฟ้าไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมโรงพยาบาลเทียนฟ้าขอเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจะประสบความสำเร็จนะคะ ทีนี้สำหรับผู้ที่เกิด ราศีตุลหรือลัคนาตุลให้ระวังเกี่ยวกับเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจและโรคมะเร็งระวังเกี่ยวกับเรื่อง อุบัติเหตุด้วยนะคะ ช่วงของเดือนเมษายนเนี้ยอย่ากินเหล้าแล้วขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อไปเล่นสงกรานต์ต้องระวังมีเกณฑ์มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้แบบไม่คาดคิด ก็ทำให้เราแต่ไม่ถึงกับชีวิตแต่ก็ทำให้เราเดี้ยงเสียงานเสียการเสียเวลาได้นะคะแล้วเป็นช่วงที่คุณดื้อรั้นไม่ค่อยฟังซะด้วยคำห้ามปราม <coughs> ในช่วงของเดือนเมษายนใครที่ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลใครที่นอนไม่เป็นเวลาระวังการติดเชื้อในกระแสเลือดใครที่อดหลับอดนอนมากๆมีเกณฑ์ของการมีโอกาสติดเชื้อในกระแสเลือดได้ระวังเกี่ยวกับไขมันอุดตันเส้นเลือดด้วยนะคะ จบคำพยากรณ์แล้วค่ะ สำหรับใครที่ สนใจอยากจะเรียนไพ่ที่มีหนึ่งเดียวในโลกคือไพ่โคโคโลโนะเป็นศาสตร์ญี่ปุ่นนะคะหรือสนใจจะเรียนไพ่ออราเคิลหรือไพ่ยิปซีหรือแม้กระทั่งโดมิโนทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงหรือ add ไลน์ส่วนตัวมาก็ได้ มาสอบถามค่าเรียนกัน ต้องบอกก่อนนะคะว่าใครอยากเรียนไพ่โคโคโลโนะให้รีบๆมาลงเรียนซะ เพราะมาดามจะเปิดสอนอีกแค่3รุ่นเท่านั้น จะรุ่นหนึ่งเป็นการเรียนเดี่ยว หรือจะรุ่นหนึ่งมีเรียน2คน3คน5คน10คนยังไงก็ตาม ครบ3รุ่นแล้วมาดามปิดจ็อบละ ไม่เปิดสอนใครอีกเลย จะเก็บไว้เป็นศาสตร์เฉพาะตัวของมาดามเอง แต่ถ้าเกิดว่าจากนี้ไปไม่มีใครมาลงเรียนมาดามก็จะเปิดรับไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาปีพุทธศักราช 2568 และถ้าไม่มีใครลงเรียนมาดามปิดเลย ถือว่าไม่เปิดรับอีกต่อไปแล้ว จะเก็บไว้เป็นศาสตร์เฉพาะตัวของมาดามเอง ดังนั้นใครสนใจเรียนก็ทัก inbox มาได้นะคะ ส่วน ใครที่สนใจดูดวงกับมาดาม ทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง ดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะ สามารถจองคิวดูดวงด้วยการนัด สอบถามมาดามก่อนว่าช่วงเวลานี้ว่างหรือเปล่า แล้วก็ ถ้าว่างเวลาตรงกันก็โอเค แต่ถ้าว่างเวลาไม่ตรงกัน แล้วมาดามนัดว่าเวลานั้นเวลานี้ได้ไหมถ้าได้ คุณต้องโอนเงินจองคิวไว้เลยนะคะ ส่วนสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทาน และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ